เห็นค่ะ
นักเรียนเห็นทะเลไหม
เห็นค่ะ
เห็นไหมข้างหลังครูเห็นไหมคะ
เห็นครับ
เห็นค่ะ
อ่านะเห็นแล้วเนาะเราไปเที่ยวทะเลกันก่อนไหมก่อนที่เราจะเรียนเอาไหม เราไปเที่ยวทะเลกันก่อนไหมไหนใครไม่อยากไป
ไปไปครับไปครับ
ได้ครับผม
ไปเปล่า เราไปต้องช่วยครูร้องเพลงด้วยนะ
ไปครับ
อ่ะนะช่วยครูร้องเพลงด้วยนะก่อนที่เราจะเรียนเราร้องเพลงกันก่อนเนาะ เนาะอ่ะโอ้ทะเลแสนงาม
ผม
ฟ้าสีครามสดใส
เอ้ยไม่ใช่ ไป
มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ใน
ผมผมไปทะเล
ทะเล หาดทรายงามเห็นปู
อาเต ปู
ดูที่ดู ปลา
ดู ปา
เออ กุ้งหอย
กุ้ง
เอนา
นานา อยู่ในท้องทะเล
อยู่ในท้องทะเล
โอ้โหเก่งจังเลยอ่ะตบมือให้หน่อย วันนี้มากี่คนเรียนกี่คนลูก
ตอนแรกผม ยี่สิบสองครับ
กี่คนยี่สิบสองโอ้โหถือว่ายอดเยี่ยมนะคะยี่สิบสองคน
ยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบเอ็ดครับ
อ่ะยี่สิบเอ็ดครูครูว่าก็ดีใจแล้วแค่นี้แหละ เนอะ น่ะอ่ะทีนี้เข้า
รวม
ตอนแรกตอนแรก
เรื่องแล้ว
ครูด้วย
ผมคิดว่า
ยังได้ร้องเพลงได้สบายใจแล้วเรามาเข้า เข้าเรื่องเลยนะคะ อ่ะการเรียนรู้ เศษวัสดุในโรงเรียน นะคะ อ่ะแบ่งเป็นสี่เรื่อง นะจดไว้ให้ครูด้วยนะจดไว้ด้วย
ครับ
นะคะ
ครับ
อ่ะเรื่องที่หนึ่งการประดิษฐ์ของตกแต่งจากเศษวัสดุในโรงเรียนนะคะ
กดเลยกดเลย
ครับ
อ่ะหนึ่ง การออกแบบงานประดิษฐ์ นะคะ สองการประดิษฐ์ของใช้จากเศษวัสดุในโรงเรียน นะคะ สาม เศษวัสดุสร้างสรรค์คืออันใหญ่เลยแล้วก็แยกออกไปนะคะเป็นสี่อย่าง ค่ะ นะ ทีนี้
อุ๊ย
ทำความรู้จักนะคะ ไวรัส ไวรัสสายพันธุ์ มีสี่สายพันธุ์นะคะที่นักเรียนต้องรู้สี่สายพันธุ์เนี่ยต้องเรียนต้องรู้เลยเพราะว่าถ้าเกิด ใครมาติดหรือว่าอะไรอ่ะใครเข้ามาพูดอะไรเราก็จะได้รู้กับเขานะคะอ่ะสายพันธุ์ที่หนึ่งสายพันธุ์อังกฤษชื่อใหม่ชื่ออัลฟา นะคะสายพันธุ์นี้นะสายพันธุ์อังกฤษแล้วนะสอง สายพันธุ์ แอฟริกาใต้ นะชื่อใหม่มันชื่อเบต้านะคะสายพันธุ์ที่สามสายพันธุ์ลาซินนะคะชื่อใหม่มันชื่อแกมมานะคะ ต้องจำไว้ให้ดีเลยอันที่สี่ สายพันธุ์อินเดีย อ่าชื่อหมายชื่อเดลต้านะคะนักเรียนต้องจำให้ได้สี่สายพันธุ์นี้แต่สี่สายพันธุ์นี้เราก็จะต้องดูว่า มีสายพันธุ์อะไรแต่สายพันธุ์แรกอ่ะ มันจะรุนแรงที่สุดเลย นะคะนักเรียนจะต้องจำให้ดีเลยครูไปไวไหม ไปไวไหม
ไม่ค่ะ
ไม่นะเออถ้าใครไม่เข้าใจก็ถามครูได้นะเออครูจะได้ตอบได้นะอ่ะสายพันธุ์แรกคือมันมีสายพันธุ์ที่อันตราย เราจะต้องระวังที่สุดเลยนะคะถ้าเราไปนู่นไปนี่ไปกับพ่อไปแม่ไปเที่ยวไปอะไรเราจะต้องรู้สี่สายพันธุ์นี้ให้ได้นะคะอ่ะสายพันธุ์แรกคือสายพันธุ์
แกมมา
แกมมาใช่อุ้ยเก่งจังเลยอ่ะทำไมรู้อ่ะ
แก มันขึ้นค่ะ
จดไว้ใช่ไหมเออคือรุนแรงกว่าสายพันธุ์อื่นๆเลยนะคะรุนแรงมากเลยเออ นะคะสายพันธุ์นี้คือสายพันธุ์ที่รุนแรงเข้าที่สุด ถ้าใครเป็นสายพันธุ์เนี้ย คือรักษาคือจะยากถ้าเป็นเด็กก็ไม่เท่าไหร่ถ้าเป็นคนแก่คนชราหรืออะไรผู้สูงอายุ มันก็อาจจะเสี่ยงที่ว่าตัวเองจะไม่รอดนะคะเพราะมันเป็นสายพันธุ์ที่แรงนะคะอ่ะสายพันธุ์ที่สองสายพันธุ์ อัลฟานะคะ เสี่ยงเสี่ยงคือมันแค่ไม่มีมากหรอกมันแค่สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มันไม่มันไม่มากกว่าสายพันธุ์อันแรกนะคะอ่ะสายพันธุ์ที่สามสายพันธุ์เดลต้าอ่ะระบาดเร็วแพร่เชื้อง่ายนะคะนะคืออันเนี้ยคือแป๊บแป๊บแป๊บมันจะติดง่ายแล้วก็ไปไวนะคะแต่มันก็ยังน้อยฝ่าสายพันธุ์ อัลฟา นะคะอ่ะสายพันธุ์ที่สี่สายสายพันธุ์เบต้า
เบต้า
อ่ะเบต้านะคะอันนี้จะเบต้านะ เป็นสายพันธุ์ เชื้อไวรัสที่เร็วมีแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอง นะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าโดนสายพันธุ์แรก จะเยอะมากเลย นะคะมันจะรุนแรงสำหรับคนแก่คนชรานะคะอ่ะเรารู้และสี่พันธุ์นี้นะคะอืม อันนี้อ่ะการอันนี้ประดิษฐ์ ประเภทเศษวัสดุในโรงเรียนเราเคยเห็นไหมเราเคยเห็นกันไหมเรามาโรงเรียน เห็นเศษวัสดุ
เคยครับเคยครับ
เลยค่ะ
ไหมคะ เออมีเห็นอะไรบ้างเศษวัสดุจากวัสดุมีอะไรบ้างที่เราเห็น อ่ะเราเคยทำไหม
กล่อง
ของนม
ครับ
เออหมายเดี๋ยวเดี๋ยวครูถามก่อนว่าหนูเคยเห็นที่พี่เขาทำไหมคะที่ครูให้ทำน่ะ
เลยค่ะ
มี
เออที่ครูมาให้ดูเป็นตัวอย่างทำหมวกได้ไม่ใช่เฉพาะที่จะทำกระเป๋านะคะทำหมวกได้ทำอะไรได้อีกนักเรียนบอกครูสิคะ ทำอะไรได้อีกลูก
ผ้าเช็ด
ทำอะไรได้อีก
ทำที่ใส่ของ ทำที่ใส่ของ
ใช่ทำที่ใส่ของใส่ของอะไรอ่ะ
ทำที่
อ่าครับ
ทำกระเป๋าเล็กๆได้ไหม
อ่า ครับที่ไทย
ทำกระเป๋าสตางค์ได้ไหมคะ
เอ่อครับ
ค่ะ
ได้ไหมกระเป๋าสตางค์ได้ไหม
ได้
เออกระเป๋าสตางค์
ได้ค่ะ
เออเหลือจากเศษวัสดุที่เหลือใช้คือเศษกระเป๋าหูมันเนี่ยหรือว่าแม่เนี่ยเคยมีเอ่อที่เขาไม่ใช้แล้วอ่ะเราก็เอามาทำหูได้ ได้ไหมคะ
ครับ
เออและ
ได้ค่ะ
ได้
ดอกไม้อะไรก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นอันนี้อะไรก็ได้ที่จากวัสดุที่เหลือใช้โบเบอร์อะไรก็มาทำได้ นะคะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจ
กันไหม
ใช่
ค่ะ
ใช่
ครับ
เออ
ค่ะ
เอามาทำได้หลายอย่าง
เข้าใจครับ
เออทำได้กระเป๋าก็ได้ กระเป๋าสตางค์ก็ได้ กระเป๋าให้แม่ไปตลาดก็ได้น้ำหงหูหิ้วที่ว่าสะพายก็ได้ ได้หลายอย่างจากเศษวัสดุทั้งนั้นเลยนะคะ
เออเออเออปิดปิด
อ่ะเศษวัสดุในโรงเรียน ประเภทเศษวัสดุในโรงเรียนนักเรียนดู มีไหมที่โรงเรียนเรามีไหมคะ
มี
มีไหม
มี
ครับ
เออ
มีค่ะ
ใช่ เออเศษวัสดุในโรงเรียนกล่องกระดาษเราเห็นไหมมีเยอะไหม
เยอะครับ
เยอะครับ
เยอะ
อ่าเยอะ
ครับผม
หลังห้องรองสมรักเนี่ยเต็มเลยใช่ไหมเออใช่แล้วก็ขวด
ใช่
แก้ว กระป๋องใช่ไหมคะอย่างเอ่อ
ค่ะ
ครับ
อย่างกระดาษ เราก็ต้องเก็บรักษาให้ดี อย่าให้ตากฝนถ้าตากฝนแล้วมันจะทำไมคะ จะทำไม
มันจะละลาย
เปียก
มันมันจะเปียกแล้ว
เปียกและชื้น
ใช่
มันจะยุ่ยยุ่ย
มันจะเปียกแล้วมันก็จะ ยุ่ย
ยุ่ย
นะเพราะฉะนั้นเราก็พับเก็บให้เรียบร้อยเก็บไว้ให้ดีอย่าให้มันโดนฝนโดนน้ำนะคะอ่ะอย่างที่สองขวด เราก็ต้องล้างให้เรียบร้อยล้างให้สะอาดแล้วก็เอาไปทำไมไว้ เอาไปทำไมไหมคะ
เอาไปผึ่ง
เอาไปคว่ำไว้ให้มันแห้งหรือตากแดดเพราะว่าถ้ามันไม่แห้งมันก็ต้องมีน้ำอยู่ข้างในใช่ไหมมันก็จะขึ้นรา
เอาไป
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ เออและอย่างที่สามก็คือโลหะ
ค่ะ
เราต้องล้างให้ดีถ้าเราล้างไม่ดีมันจะทำไมมือเราได้
บาดมือ
จะทำไมคะเออมันจะบาดมือเราได้นะคะต้องทำให้ดีแกะให้ดีเวลาทำล้างให้สะอาดแล้วก็คว่ำให้เรียบร้อยอย่าให้น้ำมันไปขังในนั้นถ้าน้ำไปขังในนั้น
มันจะบาด
มันอาจจะมีกลิ่นเหม็นก็ได้เพราะเราไม่รู้ว่าเศษกระป๋องน่ะเขาใส่อะไรไว้บ้างถูกไหมคะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเราก็ต้องล้างแล้วคว่ำเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยตากให้แห้งเลยดีที่สุด นะอ่า วิธีเก็บรักษานะคะ
ครับ
ครับ อันนี้ประเภทเศษวัสดุในโรงเรียน อ่า เดี๋ยวนักเรียนต้องตอบครูแล้วนะ ว่าประเภทวัสดุในโรงเรียนมีอะไรบ้างอ่ะอย่างที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวบอกครูมาสิ
ครับ
อ่ะยกตัวอย่างมา
ลังกระดาษ
อะไรนะ
ลังกระดาษ
ลังกระดาษ
อ่าลังกระดาษ
ขวดขวดพลาสติกค่ะ
อ่าขวดพลาสติกอ่า อาเศษกระดาษเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะ ฮะ
กล่องนมเออ
เศษเป็นเศษวัสดุธรรมชาติเหรอหรือเศษสังเคราะห์
สังเคราะห์ครับ สังเคราะห์ครับ
เศษอะไร
ไม่
ฮะ
สังเคราะห์
เศษกระดาษเนี่ยนะ
สังเคราะห์ครับ
เศษวัตถุสังเคราะห์เหรอ
กล่องนมอ่ะ กล่องนมอ่ะเศษสังเคราะห์เอาประดิษฐ์ทำอะไรกล่องนมประดิษฐ์ทำอะไรลูกทำอะไรได้ที่กี้ที่เธอ
เป็น
กระเป๋าได้ครับ
บอกครู
ทำกระเป๋า
เออทำกระเป๋าทำอะไรได้อีก
ใส่ดิน ทำหมวกครับ
หมวกเออ แล้วก็อะไรอีก
ทำตะกร้า
กระเป๋าสตางค์ได้ไหม
ที่ใส่
ใช่
ดินสอครับ
ดินสอได้ทำตะกร้าก็ได้ได้หลายอย่างเลยอ่าน้ำอัดลมทำอะไรได้บ้างกระป๋องน้ำอัดลม เป็นที่รองแก้วได้ไหม
ก้า
ทำโมบายได้ไหม
ได้
ได้
เออนั่นแหละแล้วเศษไม้ล่ะ
ได้
อย่างเศษไม้ที่มันเหลือใช้ตามที่โรงเรียนเราเราเห็นทุกวันทุกวันเอามาทำอะไรได้บ้างลูก เอามาทำอะไร
ทำโต๊ะก็ได้
ทำอะไรนะ
ทำโต๊ะ
ทำโต๊ะ
เอ่อกิ่งไม้เนี่ยนะทำโต๊ะแต่ต้องดูที่มันกิ่งหนาๆหน่อยเนาะเออถึงจะมาทำขาทำเป็นที่วางทำอะไรได้เยอะแยะกิ่งไม้แต่ขอให้มันทนทานและแข็งแรงไม่ใช่ว่าเอากิ่งกิ่งอ่อนๆไม่ได้หรือเล็กๆก็ไม่ได้ต้องหากิ่งใหญ่ๆหน่อยนะคะอ่ะอย่างกล่องนมแล้วอ่ะเปลือกไข่ เปลือกไข่ทำอะไรได้บ้างลูก ทำอะไรเปลือกไข่ ตุ๊กตาล้มลุกทำได้ไหม
ได้ครับ
ทำได้
เออเอามาทำอะไรเอามาวาดเป็นหัวตุ๊กตาแล้วก็เอาไหมพรมเอามาทำเป็นอะไรคะ
ได้
ทำเป็นอะไร
มาทำเป็น
ทำเป็นผมมันไงทำเป็นผมไงแล้วก็เขียนวาดรูปไงเป็นตุ๊กตาล้มลุกได้แล้วก็มีไม้เสียบมันหน่อยนึงแล้วก็เอาไปวางไว้เอาไปแฝงมันก็ดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งดุ้งดิ้งใช่ไหมคะ ได้ไหม
ค่ะ
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ได้ไหมคะเออ
ได้
ก็ได้ค่ะ อืมอ่ะอันนี้นะคะ ประโยชน์ของการนำ เศษวัสดุโรงเรียนที่ใช้นะคะที่ใช้ทำงาน ดูซิดูซิดูซิประโยชน์ประโยชน์ ด้านการใช้สอย เออประโยชน์ด้านการใช้สอย ทำอะไรบ้างหนึ่ง
ประหยัดค่า
ประโยชน์การใช้สอยสองทำให้ประหยัด
ประหยัด
ทำให้
ค่าใช้
ค่าใช้จ่าย
ประหยัดค่าใช้จ่าย
อ่าสาม
ช่วยอนุรักษ์
อะไรลูก
อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม
อ่าสี่
เกิดจากความคิดสร้างสรรค์สิ่งแปลกใหม่
อ่าห้า
ช่วยฝึกลักษณะนิสัยในการทำงาน
จ้าหก
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ใช่แล้ว เวลาเราเห็นเศษวัสดุในโรงเรียนอะไรก็ได้ที่เราจะทำได้อยู่ในหัวสมองเราทั้งนั้นเราอยากทำอะไรเราทำได้หมด นะคะ เราทำได้หมดทุกอย่างเลยถ้าเราจะทำถ้าขี้เกียจอ่ะมันก็ทำไม่ได้ใช่ไหมมันก็ ไปเฉยๆมันก็มันก็อยู่ของมันไปเฉยๆมันไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะนะคะอันนี้มีหกอย่างนะคะที่เราอยากจะเอามาทำ นะเข้าใจไหมคะ อ่าทีนี้เรียนนะคะประโยชน์ของการเศษวัสดุที่โรงเรียน
ใจ
มาใช้ทำงานประดิษฐ์ อ่าหนึ่งการนำเศษวัสดุที่อยู่ในโรงเรียนมาใช้ทำงาน มีผลดีไหม
มีครับ
มี
มีค่ะ
อ่ะดียังไงเดี๋ยวตอบครูดิ
ประหยัดค่ะ
ตอบครูหน่อยเออเก่งอ่ะประหยัดถูกต้องเลยประหยัดแล้วอะไรอีก แล้วอะไรอีกคะประหยัดด้วยแล้วก็อนุ
นำ
อนุรักษ์สิ่ง
รักษ์สิ่ง
อนุรักษ์
แวดล้อม
สิ่งแวดล้อม
ใช่แล้วที่มันทิ้งไปแล้วก็เก็บมาใช้ได้ แล้วแล้วก็ไม่มีเศษขยะเศษอะไรอีกเพราะเราเอามาทำแล้วใช่ไหมคะมันจะได้ไม่รกไม่เลอะไม่อะไรทุกๆอย่างนะคะแล้วประหยัดค่าใช้จ่ายพ่อแม่เธอด้วยเอามาทำตกแต่งให้มันสวยงามภายในบ้านทำในห้องเธอ หรือทำในโรงเรียนเอาไว้ในห้องเราตรงหน้าตรงหน้าต่างทำได้ไหมคะ ได้ไหม
ทำได้
ได้ครับ
ได้ทำได้เยอะแยะเลยอ่ะนะคะอ่ะทีนี้ สรุปแล้วนะ สรุปแล้วอ่ะ คำถามอ่ะนะคำถามคำถามแล้วนะ เธอจะตอบครูแล้วนะ ที่เรียนมาเนี่ยเออที่ครูสอนเธอมาเนี่ย
ค่ะ
เธอรู้อะไรบ้าง ได้อะไรบ้าง นะคะอ่ะ หนูตอบบางทีสิอ่ะถ้านักเรียนในโรงเรียนวัสดุ เศษขวดทุกอย่างเป็นจำนวนมากนักเรียนจะจัดการเศษวัสดุนี้อย่างไรเพราะเหตุใดอ่ะ ยี่สิบสองคนช่วยตอบหน่อยค่ะ
แยกแล้วก็เอาไว้ค่ะ
เนี่ย แยกก็ได้ทำอะไรอีกอีก
รีไซเคิล
เอามาทำเป็นดอกไม้แบบตัด
ที่ครูบอก
รองเท้า
ได้
ไปว่าทำอะไรคะ
กระกระถางทำกระถางต้นไม้
เออได้ทำเอาเอามาทำกระถางก็ได้ให้มีประโยชน์ขึ้นมาได้ค่ะ อะไรอีก
ก็
บอกมาเยอะๆเออ
เอามาทำเป็นดอกไม้
เอาไว้เอาไปทำที่ใส่ดินสอครับ
ดอกอะไรคะ
ครับ
เอา
เอาอะไรมา
ตกแต่ง
เอามาทำดอกไม้
ทำอ่ะ
เป็น
ไว้ตกแต่งอะครับ
เอาอะไรมาทำดอกไม้
เอามาทำที่ปลูกต้นไม้
ค่ะ
สวย
เออ
เอาไว้เอาไว้ทำ
เศษวัสดุที่เหลือใช้ใช่ไหมเออ
ตู้ปลูกต้นไม้
ค่ะ
ใช่ครับ
ตรงโอเคเรียบร้อยเก่งมากเลยโอ้โหไม่เก่งจังเลยอ่ะวิชาครูง่ายๆน่าเรียนไหม ของครูอ้อยน่าเรียนไหมลูก
น่าเรียนครับ
นะ
เรียนครับผม
นี่ค่ะ
น่าเรียนเนาะไม่ง่วงนอนด้วยง่วงนอนไหมทำประดิษฐ์แล้วไม่ง่วงเนาะ
ใช่ครับ
เออ อ่ะทีนี้ สรุปสรุปสรุป นะ เศษวัสดุในโรงเรียนสรุปให้ครูด้วยนะ เธออ่าน
ครับ
ค่ะ
ครูให้เวลาห้านาที แล้วสรุปนะคะสรุปแล้วก็ส่งในไลน์ให้ครูด้วยนะนะคะ อ่ะห้านาที ย่างง่ายๆ ผ่อนคลายสมองร้องเพลงไปแล้ว ทำอะไรก็ทำแล้วสบายใจเรียนอย่างสบายสบาย เสร็จยังคะ
ยังค่ะ
ยังค่ะ อ่ะ ทีนี้จบบทเรียนแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนทำบันทึกส่งคุณครูด้วยส่งในไลน์นะคะขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจดูแลสุขภาพตัวเองให้ด้วยนะคะอย่าไปซิ่งบ่อยนะคะให้อยู่แต่บ้านนะคะทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
ทำได้
ได้ค่ะ
เออเพราะว่าถ้ามันติดมาเราลำบากนะคะเออครูขอจบแค่นี้นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา
สวัสดี
บ๊ายบายค่ะ
ย
สวัสดี
อย่าลืม
ครูสวัสดี
ครับ
ทำงานส่งครู
ค่ะ
สวัสดีครับ
นะคะ จ้า
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
แต่ ขอบ
ขอบ
ขอบคุณ
คุณ
คุณ
ครับคุณคร
ครับคุณค
ค่ะคุณคร
ู
รู
จ้า
ู
ขอให้เรียนให้สนุกๆนะคะบ๊ายบาย